นับถอยหลังรอ ตุลาคมเนี่ยเดือนนี้แหละ วันที่สิบได้มีการเปิดฉากยิงแน่
ปัจจุบันนะฮะของการเคลื่อนย้ายกำลังทางกัมพูชาเนี่ยผมเชื่อว่าโอกาสที่จะการปะทะรอบสองเนี่ยจะเกิดขึ้นมากกว่าไม่มีการปะทะนะเพราะว่ามันเขาเรียกว่าสถานการณ์หลายอย่างมันบ่งบอกไปว่าโอกาสที่จะมีการปะทะมากกว่าเพราะเนื่องจากเราก็ได้ยินข่าวแล้วทางทหารเองทางกองทัพเองผมเชื่อว่าเขาก็มีข่าวสารว่ากัมพูชาเนี่ยเพิ่มทั้งกำลังพลเพิ่มทั้งอาวุธนะมีการเอารถถังมาตั้งไว้ใช่ไหมฮะแม้ว่ารถถังพวกนี้จะใช้ไม่ได้นะเขาก็ลากมาเพราะว่าปืนใหญ่มันยังใช้ได้แต่เครื่องยนต์ใช้ไม่ได้ก็หมายถึงว่าฮุนเซนก็หมดมือเหมือนกันแต่ถามว่าทำไมจำเป็นผมเชื่อว่าฮุนเซนต้องการสร้างสถานการณ์ให้มีการปะทะเพื่อที่จะนำเราเนี่ยไปสู่โต๊ะเจรจาต่อรองแต่การเจรจาต่อรองรถเนี้ยมันลงไปไม่ถึงน้ำมันในอ่าวไทยขอแค่เปิดด่านเนี่ยวันนี้ฮุนเซนก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วว่าสถานะทางการเงินการคลังมันแบบนี้ประเทศมันยากจนขนาดนี้มันจะมีอาวุธอะไรมากมาย
พี่น้องที่อยู่บริเวณแนวชายแดนตอนนี้ก็ยัง นอนในบ้านเรือนได้ตาหลับนะครับเรียกว่านอนตาหลับนะครับแต่ว่าท่านอย่าไปประมาทนะครับอย่าไปประมาทเขมรนะครับโดยเฉพาะวันที่สิบ ตุลานะครับวันนี้วันที่สามและเหลืออีกเจ็ดวันเนี่ยซึ่งเรายื่นคำขาดไปนะครับยื่นคำขาดว่าให้เขารื้อถอนให้ประชาชนแถวสระแก้วจันทบุรีตราดเนี่ยนะครับทั้งหนองยาแก้วทั้งบ้านหนองจานเนี่ยให้ถอยไปนะครับให้ถอยไปไม่อย่างนั้นเนี่ยประเทศไทยจะดำเนินการใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดโดยอาจจะเข้าทำการจับกุม ประชาชนชาวกัมพูชาที่เข้ามาประท้วงซึ่งถือว่ารุกล้ำเข้ามาในแผ่นดินไทยนะฮะอีตรงนี้แหละครับมันจะเกิดปัญหาถ้าทหารเขมรมันไม่พอใจมันจะ พ่น กระสุนใส่เรามันก็จะเป็นประเด็นที่ลบทับจับศึกกันอีกนะฮะเขมรนี่เปรียบเทียบแล้วเนี่ยเหมือนแมงป่องครับ เขมรเนี่ยผมได้เรียกไอ้พวกแมงป่อง คือมันมีฤทธิ์เหมือนกันนะครับมันต่อยก็เจ็บเหมือนกันนะครับมันก็มีอาวุธมัน พวกอาก้า อาร์ พี จี บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ปืนคอ ปืนใหญ่อะมันก็มีบ้างนะครับ แต่ไปเจอ ประเทศไทยที่เขามีศักยภาพไม่ใช่แมงป่องนะครับประเทศไทยเนี่ยเป็นช้าง ประเทศไทยเป็นช้างนะครับแมงป่องมาต่อยช้างมันก็เจ็บอาจจะเจ็บบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับเจอช้างเข้าไปช้างตา เอฟ สิบหก ตากิฟเทนเข้าไปเนี่ย เฮ้ยแล้วผมขอชื่นชมผู้บัญชาการทหารอากาศคนใหม่นะ ผู้บัญชาการทหารอากาศชื่ออะไรชื่อไก่ใช่ไหมผอทอผู้บัญชาการทหารอากาศคนใหม่เนี่ยนะครับแม่ประทับใจ นะครับผมประทับใจนะ พอท่านรับตำแหน่งเนี่ยท่านพูดเลยว่าผมไม่มีเวลาที่จะมาฉลองตำแหน่ง ผู้บัญชาการทหารอากาศท่านลงตรวจเยี่ยมเลยแล้วก็บอกว่าเนี่ยถ้าเขมรมันบุกเนี่ย กองบินเนี่ยอันตรายนะมันจะใช้โดรนมาโจมตีเรานะนะครับท่านไปตรวจกองบินนั้นกองบินนี้นะครับ แล้วคำพูดที่ทำให้ ผมประทับใจมากคือบอกใครทำให้เราเจ็บแล้วมันจะเจ็บกว่าเราเป็นร้อยเท่า มึงก็ลองดูสิเขมร กูว่าหนักกว่าผู้บัญชาการทหารอากาศคนเก่านะคนเก่าเนี่ยอาจจะไปบอมมึงแบบเมตตาปราณีนะ แต่ผู้บัญชาการทหารอากาศคนใหม่เนี่ยได้ใจเลย ได้ใจโกเลยได้ใจโกเลย กูว่ามึงเละ เละตุ้มเป๊ะแน่ แล้วได้ผู้บัญชาการทหารอากาศวิสัยทัศน์แบบนี้ ผมคิดว่า โอกาสสูงที่จะบินไปบอมบ้านไอ้ฮุนเซน โอกาสสูง ได้ผู้บัญชาการทหารอากาศที่เป็นนักรบแบบนี้ โอกาสสูงถ้าฮุนเซนเปิดศึกมากูว่ามึงโดนบอมบ้านมึงแน่ไอ้ฮุนเซนไอ้ฮุนมาเน็ตเที่ยวนี้นะครับคนที่แล้วว่าแจ๋วแล้ว คนใหม่นี่แม่งโคตรแจ๋ว ผู้บัญชาการทหารอากาศนะครับชื่นชมนะครับ ชื่นชมนะครับ